สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของ Tualex Sharing เรื่องดีๆมีไว้แบ่งปัน เย้ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่องของตัวเล็ก Journey เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่คลิปเนี้ยเป็นคลิปของตัวเล็ก Sharing ที่นุ่นทำเป็น playlist ขึ้นมา เพื่อที่จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ได้อะที่มันเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปใน Tualex Sharing นี้ คลิปนี้นะคะตั้งใจจะมาแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการสอบใบขับขี่รถยนต์ในแคลิฟอร์เนียให้ผ่านในครั้งแรกครั้งเดียว แล้วทุกคนจะต้องพูดว่า รู้แบบนี้สอบใบขับขี่ผ่านไปตั้งนานแล้ว เวอร์ไป วิธีสอบใบขับขี่รถยนต์ในแคลิฟอร์เนียนะคะ ก็จะคล้ายๆกับในเมืองไทยก็คือมีการสอบข้อเขียนแล้วก็สอบปฏิบัติเหมือนกัน เพียงแต่ว่าการสอบปฏิบัติในแคลิฟอร์เนียเนี่ย คือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะพาออกไปขับที่ถนนจริงเลย จะไม่ใช่การขับในสนามจำลองเหมือนในเมืองไทย เพราะฉะนั้นนะคะ การสอบใบขับขี่ในแคลิฟอร์เนียเนี่ย มันก็อาจจะมีความยากกว่าในเมืองไทยนิดนึง ตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่อ่ะเขาขึ้นรถไปกับเราด้วย แล้วพาขับออกที่ถนนจริง มันก็จะทำให้เราอ่ะมีความรู้สึกประหม่าแบบเกรงว่ามีคนนั่งคุมไปด้วยนะ รวมถึงการปฏิบัติตามกฎระเบียบการจราจรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องทำให้ถูกต้อง วันนี้นุ่นก็เลยรวบรวมมาเป็นเคล็ดไม่ลับ สิบสอง ข้อ เพื่อให้สอบใบขับขี่แคลิฟอร์เนียผ่านในครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ มาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ จองคิวสอบล่วงหน้าและต้องไปถึง ดี เอ็ม วี ให้ตรงเวลา การสอบใบขับขี่แคลิฟอร์เนียภาคปฏิบัตินี้นะคะ เราสามารถจองคิวล่วงหน้าได้ผ่านเว็บไซต์ของ ดี เอ็ม วี โดยเลือกสถานที่ใกล้บ้านหรือว่าสถานที่ที่เราต้องการ และทำการระบุเวลาที่เราต้องการจะไปสอบนะคะ ที่สำคัญคือว่าเราต้องไปถึงให้ตรงเวลาค่ะ ข้อที่สองนะคะ เลือกสถานที่สอบที่เราชำนาญเส้นทาง เพราะว่าเวลาสอบภาคปฏิบัติเนี่ย เจ้าหน้าที่จะขึ้นรถไปกับเราด้วย แล้วเขาอ่ะก็จะให้เราขับรถออกไปไม่ไกลจาก ดี เอ็ม วี เท่าไหร่นัก ก็คือจะขับไปตามถนนรอบๆ ใกล้ๆ ดี เอ็ม วี นี่แหละค่ะ ถ้าเราชำนาญเส้นทางตรงนั้นเนี่ย เราก็จะรู้ว่าตรงไหนเป็นเขตโรงเรียน ตรงไหนมีความเร็วเท่าไหร่ ตรงไหนมีรางรถไฟ มีลูกระนาด มันก็จะทำให้เราแบบขับรถได้ง่าย แล้วก็ smooth กว่า มันจะทำให้เราแบบไม่ประหม่ามากอะค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนุ่นนะคะ อีกหนึ่งเหตุผลที่ให้เลือก ดี เอ็ม วี ใกล้บ้านนะคะ นอกจากที่ว่าเจ้าหน้าที่จะพาไปขับรอบๆ ดี เอ็ม วี ไม่ไกลจาก ดี เอ็ม วี แล้ว คือเมื่อเรารู้เส้นทางตรงนั้นแล้วอะค่ะ ก่อนหน้าที่เราจะไปสอบแล้วเรามีเวลาเนี่ยค่ะ เราสามารถไปหัดขับรถในบริเวณนั้นได้เลย อย่างนุ่นเนี่ยมีพี่ที่เขาสอบผ่านก่อนหน้านี้แล้วหลายปีมากแล้ว แต่เขาพอจะจำเส้นทางได้ว่าเจ้าหน้าที่อ่ะพาไปตรงไหนตรงไหนบ้าง หลังจากสอบผ่านข้อเขียนแล้วก่อนถึงวันนัดสอบปฏิบัติเนี่ยค่ะ นุ่นก็ไปหัดขับเลยค่ะ แม่ก็พาไปหัดขับบริเวณนั้นเลยที่พี่เขาบอกมา ไปตามเส้นทางนั้นขับประมาณอาทิตย์ละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้หัดขับเยอะ แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าไปตรงไหนบ้าง เส้นทางนั้นมีอะไรยังไงบ้าง จะต้องขับด้วยความเร็วเท่าไหร่ ถนนเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อแนะนำสำหรับนุ่นนะคะ ข้อที่สาม เตรียมเอกสารที่จำเป็นไปให้พร้อม เอกสารที่ว่านี้ก็คือจะเป็นเอกสารที่เราได้รับมาตั้งแต่วันที่เราสอบผ่านข้อเขียน เราจะต้องพกไปด้วยในวันที่สอบปฏิบัติ เตรียมไปให้พร้อมทุกอย่างนะคะ ห้ามให้ขาดเลยสักอย่างหนึ่ง ข้อที่สี่ เช็คสภาพรถที่จะนำไปสอบให้พร้อม เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเดินเช็ครอบๆรถเราเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่กระจกมีรอยร้าวไหม มีสิ่งกีดขวางวางไว้ที่บริเวณหน้ารถหรือหลังรถไหม สภาพยางรถยนต์ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟฉุกเฉินต่างๆเนี่ยยังใช้งานได้หมดไหม ก็คือต้องเช็คสภาพรถยนต์ทุกส่วนให้พร้อมให้ใช้งานได้อะค่ะ เพราะก่อนที่เราจะออกไปขับบนถนนจริงอะค่ะ เจ้าหน้าที่อะเขาจะยืนเช็คจากบริเวณด้านนอกก่อน โดยที่ให้เรานั่งอยู่บนรถแล้วก็สตาร์ทเครื่อง แล้วเขาก็จะบอกให้เราอะเหยียบเบรก เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวา เปิดไฟฉุกเฉิน บีบแตร โดยที่เขาก็จะยืนเช็คอยู่ด้านนอกว่าไฟทุกอย่างเนี่ยมันใช้งานได้จริงนะ มันติดนะ คือถ้าไม่ติดอะเราก็อาจจะโดนหักคะแนนในส่วนนั้นได้นะคะ ข้อที่ห้า ต้องรู้สัญญาณมือ สัญญาณมือในที่นี้นะคะ เจ้าหน้าที่อาจจะเรียกว่า hand signal หรือว่า arm signal ลืมบอกไปว่าเมื่อเราขึ้นรถแล้วเจ้าหน้าที่สั่งให้เราสตาร์ทรถแล้วอะค่ะ เราอย่าลืมที่จะลดกระจกลงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำสัญญาณมืออันนี้ด้วย แล้วก็เราจะได้ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่พูดด้วย สัญญาณมือนี้นะคะ เจ้าหน้าที่จะไม่บอกเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่เราต้องรู้เองว่ามีอะไรบ้าง สัญญาณมือเนี้ยเราทำได้โดยยื่นแขนซ้ายเราออกไปที่นอกหน้าต่างนะคะ turn left เราก็จะคว่ำมือลงอย่างนี้ turn right เราก็จะตั้งฉากขึ้นอย่างนี้ ขึ้นอย่างนี้ ส่วน stop เราก็จะคว่ำลง สัญญาณมือนะคะ ก็มีแค่สามแบบเท่านั้นที่เราจะทำ มีแค่ turn left turn right แล้วก็ stop ก็จำให้ขึ้นใจ ถัดมาข้อที่หก ต้องรู้ปุ่มเปิดสัญญาณไฟต่างๆนะคะ เราต้องจำให้ได้ว่ารถยนต์ในอเมริกาเนี่ย ปุ่มเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนปุ่มปัดน้ำฝนเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวา เราต้องทำให้ชินนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาบอกให้เราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวาเนี่ย เราอาจจะไปเปิดผิดเป็นปุ่มปัดน้ำฝนก็ได้ แล้วก็ปุ่มเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินอยู่ตรงไหน รวมถึงเบรกมือ เราต้องรู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหน โดยที่ภาษาอังกฤษเนี่ย เจ้าหน้าที่แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยเขาก็เรียกไม่เหมือนกัน อย่างของนุ่นเนี่ยเจอคำว่า emergency brake นุ่นก็ไม่รู้ว่า emergency brake อะคืออะไร มารู้ก็ตอนที่เจ้าหน้าที่บอกเนี่ยแหละค่ะว่า emergency brake emergency parking หรือว่า hand brake เนี่ยมันก็คือตัวเบรกมือ เราก็ต้องทำการดึงเบรกมือหรือว่าปลดเบรกมือลงค่ะ ข้อที่ เจ็ด นะคะ ปรับเช็คกระจกด้านข้าง กระจกมองหลัง เบาะนั่ง และคาดเข็มขัดนิรภัยให้พร้อมก่อนเคลื่อนรถ ข้อนี้จะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่เจ้าหน้าที่ก็สังเกตเราตลอดเลย ห้ามพลาดเด็ดขาด ในระหว่างขับรถเนี่ยเราห้ามปรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เราจะต้องทำให้พร้อมก่อนออกรถ ถัดมาข้อที่ แปด ตั้งใจรอฟังคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ให้ดี ห้ามทำสิ่งต่างๆ โดยที่เจ้าหน้าที่ไม่สั่งนะคะ ถ้าเขาบอกให้เราตรงไป เราก็ขับตรงไป ถ้าเขาบอกให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เราก็ทำตามเขา ถ้าเขาไม่บอกให้เราเปลี่ยนเลนเนี่ย ก็ห้ามทำเด็ดขาด เราต้องขับตรงไปอย่างนั้นจนกว่าเจ้าหน้าที่จะสั่งเรา ข้อที่ เก้า เมื่อต้องการเปลี่ยนเลนให้จำกฎ สม็อกให้ดี สม็อกนะคะ เริ่มจากตัว S ย่อมาจาก Signal เราต้องทำการเปิดสัญญาณให้ทางเขาว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา M ย่อมาจาก Mirror คือเราจะต้องทำการเช็คที่กระจกด้านข้าง กระจกมองหลังก่อนว่าบริเวณที่เราจะเลี้ยวเนี่ย เคลียร์โล่ง ไม่มีจักรยาน ไม่มีคนเดิน ไม่มีรถตามมาข้างหลัง O หรือว่า over shoulder เนี่ยค่ะ เวลาที่จะเปลี่ยนเลนที่เนี่ย เราไม่สามารถมองแค่กระจกอย่างเดียวได้นะคะ เพราะว่าบางทีมันมี blind spot หรือว่าจุดบอด เราก็ต้องทำการหันไปมองแบบเหนือไหล่เลยอะต้องหันไปมองแบบเหลียวคอเลยนะคะ ไม่สามารถแบบแค่เหลือบมองกระจกอย่างนี้ได้แบบอย่างนี้เลย หลังจากที่เราทำ เอส เอ็ม โอ โดยการเปิด Signal มอง Mirror แล้วก็ Over Shoulder แล้ว เราก็ G Go ไปได้เลยค่ะ จริงๆกฎ สม็อกเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะแค่เวลาเราเปลี่ยนเลนนะคะ แต่เวลาที่เราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวเข้าซอยต่างๆเนี่ย เราก็ควรจะทำแบบนี้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าบางทีต่อให้เป็นสัญญาณไฟเลี้ยวของเราอะค่ะ บริเวณนั้นๆเนี่ยก็อาจจะมีทางข้ามถนน อาจจะมีคนเดินข้ามอยู่ เราก็ต้องเช็คให้ดีก่อนที่เราจะเลี้ยวเหมือนกันนะคะ ถัดมาข้อที่ สิบ ค่ะ ต้องจอดเทียบฟุตบาทและถอยหลังให้ถูกวิธี เมื่อเราขับขับอยู่เนี่ย แล้วเจ้าหน้าที่บอกให้เรา pull over หรือว่า park เนี่ย เราก็ต้องจอดรถนะคะ จอดทันทีเลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าขับขับอยู่บนกลางถนนปุ๊บแล้วจอดชะงักตรงนั้นนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำการตีไฟเลี้ยวเข้าขวา แล้วก็ค่อยๆจอดเทียบฟุตบาท เจ้าหน้าที่ก็จะเช็คว่าการจอดเทียบฟุตบาทของเราเนี่ยมีระยะห่างตามที่กำหนดไหม ห่างเกินไปหรือว่าแคบเกินไปไหม หลังจากเราจอดเทียบฟุตบาทได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกให้เราถอยหลัง เจ้าหน้าที่อาจจะใช้คำว่า reverse go back หรืออะไรต่างๆ ที่มันแปลว่าถอยหลัง เราก็ต้องทำตามเขา โดยการถอยหลังเนี่ยเราก็จะต้องทำให้ถูกวิธีนะคะ ถ้าหากรถเราเนี่ยมีติดกล้องมองหลังเอาไว้ ห้ามมองที่จอมอนิเตอร์เด็ดขาด เราจะต้องใช้ตัวเราเอง ใช้สัญชาตญาณของเราเอง แล้วก็มือขวาเนี่ยจะต้องทำการโอบไปที่เบาะคนนั่งด้านขวา มือซ้ายเนี่ยบังคับพวงมาลัย แล้วเราก็ต้องหันไปมองดูข้างหลัง เช็คด้านหลัง เช็คกระจกซ้ายขวาให้เรียบร้อย ก็คือทำตามวิธีถอยหลังแบบปกติโดยห้ามใช้จอมอนิเตอร์อะค่ะ ถัดมาข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ ขับรถตาม speed limit เห็น stop sign จะต้องหยุด และจะต้องเบรกอย่างนุ่มนวล จริงๆก็เป็นข้อปฏิบัติตามกฎจราจรทั่วๆไปเลย เวลาขับรถเนี่ย นอกจากเราจะต้องเช็ค speed limit ตามข้างทางแล้ว เราจะต้องเหลือบมองดูความเร็วรถยนต์ของเราด้วยว่าอยู่ตามกำหนดของเขาหรือเปล่า รวมถึงเมื่อเห็นป้าย stop sign หรือว่าจุด stop sign ต่างๆนะคะ เราก็จะต้องทำการเบรก trick ก็คือให้นับ หนึ่งถึงสิบ ในใจ มองขวา มองซ้าย แล้วมองขวาอีกทีหนึ่งก่อนออกรถ และการเบรกไม่ว่ายังไงก็ตาม เราก็จะต้องเบรกอย่างนุ่มนวล ห้ามเบรกแบบจึกให้เจ้าหน้าที่หัวทิ่มเด็ดขาด เราอาจจะโดนได้ ข้อที่ สิบสอง เมื่อเข้าซอยแคบ เราต้องหลีกทางให้รถที่สวนมาไปก่อน ให้นึกถึงตามถนนในเมืองไทยที่เป็นถนนสองเลน แต่ว่าเป็นซอยแคบๆอะค่ะ บางทีก็จะมีรถจอดอยู่ตามไหล่ทางใช่ไหมคะ เวลาที่เราขับรถเข้าไปเนี่ย จากถนนสองเลนเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเหลือวิ่งได้เลนเดียว เวลาที่เราขับรถเข้าไปในซอยแบบนี้ค่ะ เราอาจจะจำเป็นต้องขับคร่อมเลน เพราะว่าสองข้างทางเนี่ยมีรถจอดอยู่ แล้วบางทีเนี่ยทางด้านหน้าเราก็มีรถสวนเข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นรถสวนเข้ามาปุ๊บ เราต้องเปิดไฟเลี้ยวขวา แล้วก็รีบแทรกหลบเข้าไปทันทีเพื่อให้รถเขาไปก่อน และเมื่อรถสวนไปแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเคลื่อนรถออกไปเนี่ย เราก็ต้องเปิดไฟให้ทาง แล้วก็หันไปเช็คด้านหลัง เช็คด้านหน้า แล้วเราก็ไปได้เมื่อทุกอย่างเคลียร์ แต่ถ้าออกไปปุ๊บมีรถมาอีก เราก็ต้องรีบหลบเข้าอีกนะ ต้องทำแบบวิธีเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าจะมีรถมากี่คันนะคะ เราก็ควรจะหลบให้คันที่สวนมาไปก่อน เพราะว่าเราอยู่กับเจ้าหน้าที่ มันอาจจะมีผลต่อการประเมินคะแนนของเราได้ เราก็ต้องคอยหลบรถที่เขาสวนมา แล้วก็ดูถนนให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจน ก่อนที่เราจะออกรถ แล้วก็อย่าลืมให้สัญญาณไฟด้วย ถัดมาข้อที่ สิบสาม นะคะ ให้ทางคนเดินข้ามถนนก่อน ไม่ว่าตรงนั้นจะเป็นที่ข้ามถนนหรือไม่นะคะ เราก็ต้องให้ทางคนเดินข้ามก่อน เพราะว่าที่เนี่ยคนเดินข้ามถนนเป็นใหญ่ ต่อให้เขาข้ามบริเวณที่ไม่ใช่ทางม้าลายอะค่ะ เราก็ต้องระวังเขา เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในจุดนี้ให้ดี รวมถึงการเลี้ยวเข้าซอยต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมเช็คคนเดินข้ามถนนก่อนที่เราจะเลี้ยว เพราะว่าบางทีเนี่ยก็มีคนเดินข้ามถนนในระหว่างนั้นด้วย และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สิบสี่ เมื่อเห็นไฟสัญญาณจราจรเป็นสีเหลืองให้ชะลอจอด อย่าทำเหมือนในเมืองไทยเด็ดขาดนะคะ ว่าไฟเหลืองให้รีบไป เพราะว่าที่เนี่ยไฟเหลืองแล้วอ่ะทุกคนจะต้องชะลอจอด นอกจากว่ามันเบรกไม่ทันจริงๆเราก็ถึงไปได้เลย แต่ว่าห้ามรีบเหยียบคันเร่งเด็ดขาดเมื่อเห็นไฟเหลือง ให้รีบชะลอเหยียบเบรกแทนนะคะจำเอาไว้ให้ดี หากทำตามทั้ง สิบสี่ ข้อนี้นะคะ นุ่นเชื่อว่าทุกคนจะต้องสอบใบขับขี่แคลิฟอร์เนียผ่านในครั้งแรกแน่นอนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คนที่กำลังหาข้อมูลเพื่อไปสอบใบขับขี่รถยนต์ในแคลิฟอร์เนียอยู่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสอบผ่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย